เมื่อต๋องอยากเป็นนักบิน
โอ้โห
พี่ต๋องเล่นตาต้าจริงเหรอ
โอ้โห
พี่ต๋องเล่นตาต้าจริงเหรอ
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมึงเตรียมตัวดูคนตกเครื่องเลยนะไอ้สัตว์ถ้าไอ้ต๋องจะบินโดนแลดไปก่อน2หมัดไอ้เหี้ยเอากลับบ้านดีกว่าไม่บินแล้ว
อันนี้ไม่ต่องการยางนะ ถ้าเขาอยู่ในเกมเขาคือต่องการบินครับเดี๋ยวคุณดู
เชี่ย
สภาพอากาศไม่เป็นใจ
บินไฟไหนบินไฟไหน
เหี้ย
ตอนนี้เฮ้ยพี่บินกี่โมงเนี่ยบินตอนเที่ยงเหรอ ไฟบิน
กูบอกแล้วไฟมัน delay
ยังไม่ถึงไฟบินเหรอ
ไฟ delay ไอ้สัตว์
ไฟดีเลยเออ
ไม่มีไฟดีเลยด้วย
ไฟดีเลย
มึงดูดิเหี้ยมีอยู่ปีกเดียวไอ้สัตว์
โอ้โหโตโร่หนาขนาดนี้
ไฟดีเลย
มึงบินสักบินยังฮะ
เย็
ไหนว่าเอาบินแล้วนี่ว่า
ดเอาดิ
บินยังบินยัง
เข้าเลยเข้าเลยแล้วต่อยไปแล้ว
อ๋อเฮียโดนต่อยเอาพี่ตอง เครื่องแตก
ถ้าไอ้ต๋องจะบินโดนแลดไปก่อน2หมัดไอ้เหี้ยเอากลับบ้านดีกว่าไม่บินแล้ว
ขี้โมจิ
น้ำมันเครื่องยนต์เลยสัตว์
เครื่องบินคุณปืนต่อต้านอากาศยานยิง
ไฟดีเลยเหรอ
ไอ้เอ้ยเครื่องบินตกหลุมอากาศ